เอิ้นหมู่บ่คุณนาย
นึงตกน้ำบ่อยๆ แม่ไม่สวยค่ะแม่ มันย้อนแสง
วิดีโอ
บ่ มันบ่ย้อน แม่ไปทางนั้นบ่ย้อน
บอกแล้วจะอัพลง
ส่งให้ไป
เดี๋ยวหามอัพเด้
อยากเห็นหน้าลูกชายเด้ โอ้ย ถ้าโปยเงยหน้าขึ้นมางามๆ มุมโปยอยู่นี่ขาว แต่ว่าแม่เป็นวิดีโอนะลูกนะ
เต้นลูกเต้น
Miss you so much.